สวัสดีครับ M'athema ครูหนุ่มครับ ยังอยู่กับเฉลยข้อสอบเข้าเตรียมอุดมปี 68 ล่าสุดครับ เดินทางมาถึงข้อที่ 5 กันแล้วครับทุกคน ข้อที่ 5 โจทย์บอกว่าให้ A คือเลขโดดของไอ้3ตัวนี้บวกกัน ก็คือเหมือนกับว่า ดูหลักหน่วยครับ เลขโดดก็คือดูหลักหน่วย ว่าเอาไอ้3ตัวนี้เอาหลักหน่วยมาบวกกันแล้ว ได้เลขโดดตัวนั้นคือเลขอะไร เพราะฉะนั้นครับเราก็โจทย์แนวนี้ครับก็คือนะ จะบอกว่าโจทย์จากแต้มก็คงกระไรอยู่ เราก็ลองมาดูครับว่าหลักหน่วยมันเป็นอะไร 9 27 แล้วก็มันจะวนกลับมาทุกๆ4ตัวครับ หลักหน่วยของ3ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นไปได้แค่4ตัว เป็น3เป็น9เป็น7แล้วก็เป็น1ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเป็นตัวไหนครับ เราก็เอาเลขชี้กำลัง หารด้วยจำนวนตัวที่มันซ้ำมันซ้ำทุกๆ4ตัวก็หารด้วย4ปรากฏว่าเศษ0เศษ0คือหารลงตัว อันนี้คือเศษ1ดูจากตรงนี้ครับอันนี้เศษ2เศษ3หารลงตัว เพราะฉะนั้นนี่ครับนะเพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า มีหลักหน่วย คือ 1ต่อไปไปดู5ครับไม่ว่า5มันจะยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ครับ5ไม่ว่าจะยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ เป็น5ถูกไหม5กำลัง325ไปเรื่อยๆครับ5ยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ครับ หลักหน่วยเป็นเลข5เสมอ แล้วครูก็มาสรุปตรงนี้ต่ออีกว่า5กำลัง88มีหลักหน่วยคือเลข5 <coughs> ต่อไป7ก็ทำเหมือนเดิมครับ7กำลัง1คือ7 14อ๋อ49โอ้ยตายแล้วครูโอ้ยเซ็งจริงๆเลย คือ <laughs> ไม่รู้ตะกี้คิดอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งครับไปเขียน14โอ้ตาย <coughs> อันนี้ก็จะเป็น3 4 3แล้วก็7กำลัง4มันจะเป็น2 4 0 1พอไป7กำลัง5เนี่ย มันจะลงท้ายด้วยเลข7งั้นก็แสดงว่าครับไอ้เลข7เนี่ยไม่ว่า7จะยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ครับ มันจะวนซ้ำกลับมาหลักหน่วยจะวนกลับมาซ้ำเนี่ยทุกๆ4ตัว ทุกๆ4ตัวก็อันนี้เศษ1เศษ2เศษ3เศษ0 88หารด้วย4ก็คือเศษ0เศษ0คือหารลงตัวนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่า7กำลัง88มีหลักหน่วยคือ1 A ก็คือเอา1บวก5บวก1ได้7 <coughs> ตัวทีครับ ประโยคต่อไป B คือเลขโดดของเหมือนกันครับเลขโดดก็คือเอาหาหลักหน่วย หาว่าหลักหน่วยของ2ยกกำลัง88แล้วก็11ยกกำลัง88เนี่ยหลักหน่วยเป็นเลขอะไรแล้วก็เอามาบวกกันเหมือนเดิม ก็2กำลัง1คือ2 2กำลัง3เป็น8 2กำลัง4 16 2กำลัง5เป็น32ก็เหมือนเดิมครับ วนกลับมาซ้ำเดิมทุกๆ4ตัวอีกแล้ว นะวนกลับมาซ้ำเดิมทุกๆ4ตัวอีกแล้ว พอวนกลับมาซ้ำเดิมทุกๆ4ตัวเป็น88อีกครับ ก็88หาร4ก็คือเศษ0เหมือนเดิม เศษ1เศษ2เศษ3เศษ0โอเค เพราะฉะนั้น2ยกกำลัง88มีหลักหน่วยคือ6ต่อไป11 <coughs> โทษทีครับ11กำลัง1คือ11 11กำลัง2คือ121ถูกไหม11กำลัง3คือ1331 11กำลัง3คือ1331เราจะเห็นไว้ว่า ไม่ว่า11จะยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ครับ11ไม่ว่าจะยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ครับ หลักหน่วย ก็คือเลข1เสมอ นะ เลข1เสมอ เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้ว่า11กำลัง88มีหลักหน่วยคือ1 b ก็คือเลขโดดของไอ้ก้อนนี้รวมกันเหมือนเดิม ได้7คำถามถามว่าแล้วหลักหน่วยของ 3a บวก 2b คืออะไร 3a a ก็คือ7 b คือ7ใช่ไหม <coughs> 21ได้35เพราะฉะนั้นครับหลักหน่วยของ35ก็คือข้อ4นั่นเอง อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อ5ไปดูกันต่อครับข้อต่อไป